ตลาดอินโดจีนจังหวัดมุกดาหารจ้า พามาย่างพี่น้องมาย่างชม อันนี้เป็นร้านขายของฝาก ขายข้าวต้มขนม Thank you ร้าน Thank you พี่น้อง มีเบิดทุกแนว ทีมงานเฮาก็ได้หลาย ได้ของหลาย
วันที่ 13 พฤศจิกายน เวลา 7 นาฬิกา
อันซ่อนเนาะหาก
ปลาหมึกปลาแห้งค่ะ ขนมของฝากก็มีนะคะ
สูตรไร้แป้งจ้า
เข้าร้านใดก็ซื้อนำกัน ซื้อถุงเท้าก็ซื้อนำกัน
เป็นไดอะนั่น สนใจบ่
ดีอยู่
น้อยได้ไง
พอดี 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 ไปเบิ่งหมอลำพอดีมา
บ่บังเขาบ่
อันนี้แหละพอดีค่ะ นั่นน่ะมันใหญ่
อันนี้เวลา นั่งไอ้อันนั้นบ่ได้นะ นั่งอันนี้ได้
นั่งพื้นบ่ได้
ขาบ่ดีมันต้อง
ผู้เฒ่าก็อย่าไปใส่บาตร ก็อย่าไปเอา
แม่นจ้ะ
บาดนี้เฮาก็พายได้เลยแม่นบ่ รถจะได้จักบาท
อันนี้ร้านหนูขายส่งอะนะหนูเลยบ่บอกค่ะ
อืม
พี่เอาจักตัว
อืม
มามองหากัน
บ่
เศร้าจัง
อันนั้นก็ว่าได้ใส่อยู่
บ่ใส่อยู่แต่ว่าใส่ตลอดเด้นั่นก็ได้
คนละตัวหรือที่จะเรียน
โอ้ย120ซะ ต่อคือต่อลงคัก อืม มีสีหยังเนี่ยก็
นี่ค่ะ มานี่ก็
นี่ไล่
อืม
ชอบไล่นี่แหละงาม
ลายทหารนี่สิ สีดำนี่ก็สวย
กัน
อืม
เป็นจะเอาอยู่
อ่ะเอาสีดำเด้อ
เอาที่ได้90 เอาได้
อันนั้นก็อยากได้อยู่
อันนี้ก็
ได้ดี ได้ดี
<laughs> ตุ่มหูนี่เห็นบ่แดง
อันนี้ได้บาท
ปุ่นแหวนก็งาม
อันนี้เท่าไหร่ค่ะ
ยังก่อ
เขาจะน้อยเรามาให้ดอกแล้วก็เสียเอามาให้บ่มันบอก
ขนมของฝาก ตลาดอินโดจีนจังหวัดมุกดาหารจ้า พามาย่างพี่น้องมาย่างชม อันนี้เป็นร้านขายของฝาก ขายข้าวต้มขนม Thank you ร้าน Thank you พี่น้อง มีเบิดทุกแนว ทีมงานเฮาก็ได้หลาย ได้ของหลาย
วันที่ 13 พฤศจิกายน เวลา 7 นาฬิกาเริ่มพิธีไหว้เจ้าขอพรและ
ของฝากมุกดาหาร หลายอันหลายแนวอยู่เด้พี่น้องของฝากมุกดาหาร
เวลา 19 นาฬิกาเริ่มประมูลสิ่งของมงคลประจำปี 2567 อย่าพลาดร่วมไหว้เจ้าขอพรประมูลสิ่งของมงคลชมการแสดงงิ้วในงานเทศกาลไหว้เจ้าและแสดงงิ้วประจำปี 2567 ณ มูลนิธิการกุศลมุกดาหาร 12 ถึง 16 พฤศจิกายนนี้ ขอเชิญร่วมงานเทศกาลไหว้เจ้าและแสดงงิ้วประจำปี 2567 ณ มูลนิธิการกุศลมุกดาหาร วันที่ 12 ถึง 16
มีสินค้าขายหลากหลายพี่น้อง เสื้อผ้า ผ้าขาวม้าผ้าเช็ดตัวผ้าถุง เสื้อสำเร็จรูป แล้วก็ เสื้อผ้าชุดชั้นใน กระเป๋ารองเท้านาฬิกา มีเบิดพี่น้อง กระเป๋าเดินทาง และ ของขึ้นชื่อมุกดาหารนี่ก็จะเป็นหมูยอเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นร้านขาย อาหารเวียดนาม โอ้พี่ก็หลายคือกันดาว เนาะ สวยงาม หมูยอหนังแห้ง หนังเข้มไหมพี่น้อง เก้าอี้ กะละมังครกหิน เตา เหล็กก็มี ย่างเลาะอยู่นี่เป็นทางระยะทางประมาณ ห้อยบ่แม่นสิ 4-5 กิโล6 กิโลพุ่นบ่น้อยเฮาย่าง เนาะ เป็น10 โลพุ่นคือใดผู้พี่น้อง ย่างจนเมื่อยเอามาฮอด เจ้าคือบ่ทักทายเพิ่น
จ้าบ่ทักทายเฮาบ่ล่ะ
ไลออนโค้ก เส้นคอฟฟี่ กาแฟสดแก้วละ25 บาท
ไปยังนี่รถเฮา โอ้ยหอนหมอนเลยอยู่บนเก่า ที่นี้เขาก็ซื้อไปเนาะหมอน
จ้า